ถ้าคุณผู้ชมกำลังเจออาการที่มือถือวางไว้เฉยๆนะครับทำไมแบตมันลดเร็วจัง ตื่นเช้ามาโหแบตลดเกือบ 20% เลยทำไมใช้พลังงานเยอะขนาดนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆครับคือว่าถ้าคุณผู้ชมตั้งค่าหน้าจอมือถือแบบนี้เนี่ยยังไงคุณผู้ชมก็จะเจอปัญหาแบตลดเร็ว และก็เครื่องร้อนแน่นอนครับเครื่องร้อนกับแบตลดเร็วยังไงก็ต้องมาคู่กันครับถามว่าทำไมมันถึงร้อนเลยครับเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะนะครับพอมันใช้พลังงานเยอะยังไงมันก็ต้องร้อน เพราะว่ามันเหมือนคนที่ออกกำลังกายหนักๆแล้วเหงื่อออกเยอะๆนั่นเองนะครับแล้วอะไรที่ทำให้มือถือใช้พลังงานเยอะล่ะครับหลักๆเลยส่วนที่ใช้พลังงานมือถือเยอะก็คือตัวหน้าจอของเรานั่นเองนะครับอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมตั้งค่าความสว่างมือถือแบบคงที่ครับกำหนดเองไม่ได้แบบอัตโนมัติครับซึ่งการตั้งค่าแบบนี้ถามว่าผิดไหมจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกครับเพียงแต่ว่ามันส่งผลตอนที่เราไม่ได้ใช้เครื่องด้วยครับเพราะว่าถ้าเราตั้งค่าความสว่างหน้าจอแบบกำหนดเองแบบนี้เนี่ยเวลามีข้อความหรือว่าแจ้งเตือนที่ทำให้หน้าจอสว่างเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบไหนเนี่ยหน้าจอเราจะสว่างสูงสุดเสมอครับตามที่เราตั้งไว้เห็นไหมครับ มีแจ้งเตือนเข้ามาแล้ว มันจะสว่างสูงสุดแบบนี้เสมอตามที่เราตั้งไว้ครับนั่นก็จะส่งผลให้มือถือของเราใช้พลังงานเยอะในขณะที่เราไม่ได้ใช้งานก็ตามดูสิครับซึ่งกลับกันครับถ้าผมเป็นผู้ใช้มือถืออีกท่านหนึ่งแล้วผมเป็นคนที่ตั้งความสว่างหน้าจอแบบอัตโนมัติไว้ครับผมจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆครับสมมุติว่าตอนผมนอนนะครับผมนอนผมปิดไฟในห้องหมดแล้วเนี่ยตัวเซ็นเซอร์วัดแสงที่อยู่บริเวณด้านบนของมือถือเนี่ยมันก็จะจับว่าผมอยู่ในสภาวะแสงมืดแล้วผมไม่จำเป็นต้องใช้ความสว่างหน้าจอเยอะขนาดนั้นนะครับโดยปกติแล้วมันอาจจะปรับลดมาประมาณนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมประมาณนี้แบบค่อนข้างน้อยเลยเพราะเวลาที่เราอยู่ในห้องมืดๆเนี่ยโดยปกติแล้วแสงสว่างหน้าจอนิดเดียวเราก็มองชัดแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีการแจ้งเตือนในขณะที่ผมนอนหลับหรือว่าอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ยมือถือของผมเนี่ยก็จะสว่างในระดับที่แสงน้อยซึ่งมันจะใช้พลังงานไม่เยอะครับนั่นจึงส่งผลต่างกันมากเลยครับสำหรับคนที่ตั้งค่าความสว่างหน้าจอมือถือไว้แบบคงที่นะครับกับคนที่ตั้งค่าความสว่างหน้าจอมือถือไว้แบบอัตโนมัตินะครับคนที่ตั้งค่าความสว่างหน้าจอมือถือไว้แบบคงที่เนี่ยเวลามีการแจ้งเตือนตอนที่ไม่ได้ใช้ตอนที่เรานอนหรือว่าตอนที่เราใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยยังไงมันก็ใช้พลังงานเยอะครับและพอมันใช้พลังงานเยอะครับแน่นอนครับยังไงเครื่องก็จะร้อนขึ้นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมกำลังเจออาการที่มือถือวางไว้เฉยๆนะครับทำไมแบตมันลดเร็วจังตื่นเช้ามาโหแบตลดเกือบ 20% เลยทำไมใช้พลังงานเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมลองเช็คการตั้งค่าความสว่างหน้าจอของคุณผู้ชมดูนะครับถ้าถามว่าเราเป็นคนชอบดูมือถือแบบสว่างมากๆเนี่ยมันผิดไหมไม่ผิดเลยครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นไปได้นายตึ๋งหนืดแนะนำให้คุณผู้ชมตั้งค่าความสว่างหน้าจอไว้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราค่อยมาเลื่อนปรับเพิ่มก็ได้ครับตั้งไว้แบบนี้เลยครับแล้วเวลาที่คุณผู้ชมใช้งานเสร็จเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวตัวเซ็นเซอร์วัดแสงเนี่ยมันจะปรับความสว่างหน้าจอให้เองนะครับโดยปกติแล้วตัวเซ็นเซอร์วัดแสงมันจะอยู่บนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือบังให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าพอผมเอามือบังเซ็นเซอร์ให้มันมืดๆเนี่ยความสว่างหน้าจอมันจะปรับลดเองอัตโนมัติเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดด้วยครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายไหมลูก
บ๊ายบาย